สวัสดีตอนเช้า ถ่ายบรรยากาศ <laughs> ตอนเช้าที่ไปทำงาน ให้ดูบรรยากาศสวีเดนเป็นแบบไหนเนาะตอนเช้า ตอนนี้กี่โมงแล้ว 6 โมงเช้าใช่ไหม มืด แล้วรถเยอะอยู่เนาะ แต่เวลาเห็นมืดๆ แบบนี้ก็น่ากลัวเนาะ ไม่รู้วันนี้ฝนตกอีกหรือเปล่า เนี่ยคนก็ไปทำ เอ้า มันมีเพลงด้วยเนาะ มีเพลงมันไม่ได้เด้ ถ้าจะเอาลงเนี่ย